ได้ พี่วินจะมาอีกไหมคะ ไปไหน
เฮ้ย
เฮ้ย พี่อ่าน
ยังไงเล่าสิ
แต้มสิวก็เลยมาโชว์หน้าที่แต้มสิว
เออ โชว์ความแต้มสิวกันไปอะไรยังไงแบบ
ใช่
ดีมาก
ต้องทำหน้าแล้วแหละ
พูดเลย
พี่อ่านไปบอกเบนให้ปิดไลฟ์เร็ว
จริง
ไลฟ์พร้อมวินไม่ได้
ไม่ได้แกคนเข้ามาดูเยอะแล้วเห็นปะแกเข้าดูตัวเลขก่อนคนเข้ามาดูเยอะแล้วนะ
เยอะเพราะพี่อ่านนั่นแหละ ขอฟังกีตาร์หน่อยครับพี่วอ
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ดูแค่มือก็รู้แล้วเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ และนี่นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับหนึ่งบทเพลงนะครับ หลาย ๆ คนก็คงงงว่า
เพราะมากๆเลย
เฮ้ย เพลงอะไรเพลงนี้คือเป็นเพลงเก่า เพราะมากแกมันเป็นเพลงเก่าเว้ย
เพราะมากๆเลย ใครวะฮัลโหล
โอ้ยไปเอา โดนอะไรมาเนี่ย ฮะ
อะไรนะ
อ่ะไปนอน
วีนอะ
เออไปนอนไป
อะไรนะ
อ่ะไปนอนมึงกับกูเนี่ย
ไปนอน
ไปนอนไป
ไป
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
จบไปโพสต์ขอบคุณจบไป
งงอ่ะ
คือที่
คือเราจะไม่พูดอะไรกันจริงใช่ไหมพี่
ด้วย
ไม่วินวินตอนนี้วินช้าหรือว่าเน็ตช้า เอาดีๆ
<laughs>
ช้าทั้งสองอย่าง
วินว่าวินน่าจะช้าแน่
ใช่สองอย่าง
เอาจริงๆ ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ยว่าใครช้าตอนเนี้ย วินคนดูสิบเคแล้วนะ
ไม่จริงนะ
วินมาไลฟ์
อ๋อนี่ก็คือไลฟ์มาเหรอ
เออ
วิดีโอคอลเฉยๆ
จริงเหรอ
เออ ผมก็เลย
วิน
อ่ะ
เนี่ย
ควรไปพัก ผมไม่ใช่
ใครช้า เน็ตหรือวิน
ผมรู้จักเพลงด้วย
อ่า เห็นปะพี่เห็นบาบ บับแล้วบับอีก
เฮ้ยทำไม ห้องพี่อ่านนี่รวมตัวเยอะตลอดเวลาทุกวี่ทุกวัน
รวมตัวท็อปปะ
ตัวท็อปจริงๆ
รวมตัวท็อปแห่ง rookiethailand
วินอยู่ไม่ได้วินไม่ใช่ตัวท็อป
อ่ะลงห้าสิบสองรูปลงมาดูมึง
ใครลงห้าสิบสองรูป เคเหรอ
ใช่
เฮ้ย ใช้ บี เค Acne เหรอ
ต้องไปหยิบมาให้ดูเลยไหมพี่อ่าน
ดี
ต้องหยิบให้ดูเลยเหรอ
ลูกค้าเข้าแล้วนะ
ลูกค้าต้องเข้าแล้ว
พรีเซนเตอร์ครับ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วนะ พี่วอใช้ บี เค Acne ปะวินถาม
ใช่ครับ ผมใช้หมดเลย
เอาดีๆ
ผมใช้ทุกอย่างรวมกันครับ
ใช้อะไรบ้างเซรั่มหรือว่ามาร์กหน้า
ไม่รู้เขาให้ฟรีอันไหนมาผมใช้หมด
แต่คือให้มาแต่เราใช้ใช่ปะ
ใช่ครับ
คำผ่านผู้น่ารัก
คำผ่านครับคำผ่านอย่ามาเรียกผ่านเฉยๆพี่วอหน้าใสมากจริงทุกคนหน้าใสมาก
แกขอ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 บทหนึ่ง มึงชื่อคำผ่านจริงๆเหรออะไร
นี่มึงชื่อคำผานจริงเหรอวะ
ใช่พี่ เลย
อืม เขาบอกว่าแค่เห็นเธอแล้วก็ใจละลายใจละลาย
มี มี
ใจละลายละลายละลาย
<coughs> ละลายละลายละลาย มีแต่คนบอกว่านึกว่าวินใช้ฟิลเตอร์ เป็นจุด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 
ไม่นะ มีคนถามบอกว่าพี่บอลไปไหน
เขาต้องอยู่
จ้าจ้า
ล้อเล่นแซวแซวป่ะ
จ้า
แซวแซว
แต่แต่ได้ก็เอาจริง
รีบายป่ะ
อืม
วินพี่ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ฝากทุกคนคุยกับวินไปก่อนนะคะ
ไอครีมต้องเข้าแล้วจริง ตาดำตาดำครับทุกคน ไม่ใช่คำพานคำผานผอผอพึ่ง ไม่ใช่พอพาน เข้าใจไหม ใครเนี่ย นิก ถ่ายรอบนี้แหลกไหมอ่ะทุกคน วินไม่รู้ว่าแหลกหรือเปล่า แหลกไหม มันดีเลยเหรอ ฮึม ไอจีไหนไม่ได้ไลฟ์ในไอจีครับ ไลฟ์ในเพจของเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนไลฟ์กันสองคน เดี๋ยววินแชร์ลง story ด้วย <coughs> น่ารัก มีแต่คนบอกว่าพี่วินไม่มาไลฟ์หน่อยหรอ เกม ติดคำว่าเข้าใจไหม เออ พี่น่าจะชอบพูดคำว่าเข้าใจไหม ก็คือแทนตัวเองว่าพี่กับทุกคนแล้วนะ ตอนนี้ทุกคนเป็นน้องวิน สวัสดีค่ะ เขาเรียก ว่าแบบว่าทรงแบบ เซอร์เซอร์ พี่ปัดมาใช่ใช่ กดไม่ติด <coughs> มันกดไม่ติดอ่ะไม่รู้ปัดขอไลฟ์หรือเปล่าโอ้กดติดแล้ว เอ๊ะปัดไม่ได้ขอไลฟ์อืมอืมอืมเข้าใจเสียใจ พี่วินดุแล้ว พี่วินเอออวยพรวันเกิดหนูหน่อย Happy Birthday นะ Happy Happy พี่เบนน้อยใจแล้วทำไมน้อยใจอ่ะ เพื่อนพี่น่าจะ น่าจะเซตเสร็จแล้วนะ สี่สิบแปดชั่วโมงครับ พูดจริง น่ารักเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวตีเลยใครให้พี่วินเล่นวิปครีม มันเหมือนวิปครีมเหรอทุกคน วิปครีมทุกคนสีเขียว
ตอนแรกไม่ได้กดพี่กดรอบสอง
อ่ะอ่ะอ่ะ รับก็ได้รับก็ได้รับก็ได้ โอ้
What เศร้าอ่ะเศร้าเศร้า
อ้าว
หืม พี่ทำอะไรเนี่ย
เศร้าอะไร
พี่เล่นเกมพี่เล่นเกมพี่ไม่รับพี่ไม่รับพี่ไม่รับคอผมผม
กำลังจะเล่นเกม
ฮัลโหลพี่มายังเนี่ยนี่